แล้ว ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะบวชอยากจะบวชเป็นบรรพชิต แต่ในครั้งนั้นเนี่ยสตรีไม่ได้รับการ ยังไม่มีการบวชให้สตรีนะคะ ก็ไปเฝ้า ไปเฝ้าพระศาสดา ที่นิโครธารามนะคะแล้วก็ทูลขอ ว่า ต้องการจะบวชเป็นบรรพชิตบรรพชิตแต่ว่า พระพุทธ
ทำให้ฝีแตกในพระโอษฐ์แล้วทรงกลืน พระบุพโพ บนพระโลหิตนั้นด้วยความรักลูก เสด็จพ่อมีความรัก ลูก ถึงปานนั้นพระเจ้าอชาตศัตรูเมื่อได้ยินดังนั้นทรงกันแสงพระควรเหน็บหนาวและได้ถวายเพลิงพระศพพระพระราชบิดา ด้วยพระเจ้าอชาตศัตรูทรงก่อกรรมหนักด้วยการ ปิตุฆาตพระองค์ไม่อาจเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยพระองค์เอง แต่เนื่องจาก พระเจ้าอชาตศัตรูมีความประสงค์อยากเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า จึง จึงกระทำแสงสว่างให้เป็นนิมิตแก่หมอชีวกะ ด้วยหมายพระทัยว่าจะได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยเป็นเงาตามตัวหลังหมอชีวกะ อรรถกถาทีฆนิกายสามัญญผลสูตรสุมังคลวิลาสินีพระเจ้าอาชาตศัตรูถึงสารณะด้วยการมอบตนอย่างนี้ว่า ชีวิตของข้าพระองค์ยังเป็นไปตราบใด ขอพระองค์โปรดทรงจำคือทรงทราบข้าพระองค์ไว้ตราบนั้นด้วยว่า ข้าถึงแล้ว เข้าถึงแล้วไม่มีผู้อื่นเป็นศาสดาถึงสารณะ เป็นด้วยสารณคมทั้งสามเป็นอุบาสก เป็นศิษย์รับใช้ หากมีหากจะมีใครเอาคมดาบคมกริชตัดศีรษะของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะ ไม่พึงกล่าวพระพุทธเจ้าว่าไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่พึงกล่าวพระธรรมว่าไม่ใช่พระธรรมไม่พึงกล่าวพระสงฆ์ว่าไม่ใช่พระสงฆ์ หากพระเจ้าอาชาตศัตรู มิได้ปลงพระชนพระราชบิดา พระองค์จักได้ทรงบรรลุโสดาปัตติผล แต่ด้วยความทรงพบมิตรชั่วจึงเกิดอันตรายแก่พระองค์แม้เมื่อเป็นเช่นนั้นพระเจ้าอาชาตศัตรู จะเข้าเฝ้าพระตถาคตถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งก็พระเจ้าอาชาตศัตรู ก็จะไม่บรรลุ เป็น บรรลุโสดาบันปัตติผล แต่ด้วยความที่พระเจ้าอาชาตศัตรูทรงสดับพระสูตรหลายๆพระสูตรแล้วทรงได้อานิสงส์มาก แม้กระทั่งตั้งแต่เวลาปลงพระชน ของพระราชบิดาพระราชานี้ก็ไม่ได้บรรจน เลยทั้งกลางวันกลางคืน แต่ตั้งแต่เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทรงสดับพระธรรมเทศนาอันไพเราะ ทรงบรรทมหลับได้แต่ทรงกระทำสักการะใหญ่แด่พระรัตนตรัย ชื่อว่าผู้ที่ประกอบด้วยศรัทธาระดับปุถุชนที่เสมอเหมือนพระราชามิไม่ ในอนาคตจะเป็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระนามว่าชีวิตวิเศษ จากปรินิพพาน พระเจ้าอาชาติศัตรูพระราชทานพระบรมราชาชูปถัมภ์ในการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่หนึ่ง โดยพระมหากัสสปะเถระเป็นประธานทำหน้าที่สอบถามพระวินัย
เสียงดัง
พระอุบาลีเถระ
เสียงดัง
ผู้เป็น เอตทัคคะในด้านพระวินัยก็ตอบด้านพระวินัย พระอานนท์ตอบพระธรรมทั้งพระสูตรและพระอภิธรรม การสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ใช้เวลาเจ็ดเดือนจึงแล้วเสร็จครับ เสร็จครับ
สาธุ
จบ
สาธุ
อ้าว คนดีเด่นแสงทาอาจารย์ถามคำถามเดียวว่าพระเจ้าชาติศัตรู เกี่ยวข้องกับความเป็นมาของพระไตรปิฎกอย่างไรครับ
ชาติศัตรูเกี่ยวข้องกับความเป็นมาพระไตรปิฎกอย่างไร อาจารย์ครับ
เป็นเป็นเป็นอ่าเป็น เป็นผู้อุปถัมภ์ในการสังคายนาครั้งที่หนึ่งครับ แล้วก็ ทรง แค่นี้ครับ
สอง เอ่ออ่าโอเคเนาะเดี๋ยวก่อนนะอนุโมทนา แสดงว่าพระเจ้าชาติศัตรูนี่เป็น ท่านก็เป็นนักเรียกว่านักนักปราชญ์นักชอบไปถามคำถามคนนั้นคนนี้นะ ในอรรถกถาสามัญญผลสูตรซึ่งในเป็นพระสูตร ที่สำคัญในทีฆนิกายศีลคันธวรรคเลยก็คือพูดเรื่องประวัติของพระเจ้าอชาตศัตรูนี้โดยพิสดารเลยนะ นอกจากท่านจะไปถาม คำสอนเรื่องนี้กับครูทั้งหกแล้ว ก็ยังมาถามพระพุทธเจ้า ยังมาแสดงว่าเป็นคนที่ฝักใฝ่ในการศึกษา สมมติว่าเราอ่านประวัติของพระเจ้าชาติศัตรูประเด็นไหนครับที่ว่าเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดสำหรับถ้าเราจะเอาจะวิเคราะห์ จะเอาเรื่องไหนท่าน เอาคุณดีเด่นก่อนถ้าจะคุณจะวิเคราะห์ ประเด็นเกี่ยวกับประวัติพระเจ้าชาติศัตรูจะวิเคราะห์ประเด็นไหนครับ
นะพอดีซูมหลุดไปแล้วครับเลย
อ๋อสูตรลงไปแล้ว
ไม่
<laughs> หลุดไปแล้ว
ถ้างั้นเอา ท่านท่านท่านวีรพงศ์ก็ได้ เกี่ยวกับประวัติพระเจ้าชาติศัตรูนี้ถ้าเราจะวิเคราะห์จะวิเคราะห์ประเด็นไหน
อืม ตอนตอนที่
พูดใหม่
เอ่อ
เราเหลือเวลาอีกประมาณสิบนาทีเนาะ
ครับ เรามองว่าตอนที่ คือพระเจ้าบอกว่าถ้าเกิดท่านไม่ ไม่ได้ทำผิดศีลฆ่าจะบรรลุโสดาบัน สงสัยว่าการการทำผิดศีลฆ่าเนี่ย มันตัดเรื่องทิศทางตัดเส้นทางการบรรลุพระนิพพาน แล้วก็ช่วงแรกนะครับท่านไปคบคนพาลไปคบพระเทวทัต ก็เลยทำให้ ไปไป ไม่ได้มีศรัทธาพุทธศาสนาแต่ภายหลังได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้า ก็เลยมีศรัทธาแล้วต่อมาจากเปลี่ยนจากคนมิจฉาทิฏฐิกลายมาเป็นสัมมาทิฏฐิได้ทำให้เข้าใจประกาศเป็นอุบาสกแล้วก็ทำนุบำรุงพุทธศาสนาเป็นประธานในการ สังคายนาในวันต่อมา ก็ว่าน่าน่าสนใจตรงที่ว่าท่านท่านเปลี่ยนอะไรทำให้ท่านเปลี่ยน มาตรงนี้ได้
ถ้าถ้าเป็นนักศึกษาคือการวิเคราะห์พระไตรปิฎกเราสามารถวิเคราะห์ทั้งหนึ่ง วิเคราะห์ในเชิงเขาเรียกว่าเชิงปรัชญาก็ได้ เช่นถ้าเราจะวิเคราะห์เชิงปรัชญาเนี่ยเราอาจจะดูเรื่องกรรมว่าทำไม กรรมที่พระเจ้าอชาตศัตรู ทำฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ย ในมิติของการให้ผลของกรรม กรรมและการให้ผลของกรรม ว่าหลังหลังจากที่พระเจ้าอชาตศัตรูท่าน ท่านกลับมาเป็นสัมมาทิฏฐิมาศรัทธาพุทธศาสนามาอุปถัมภ์ค้ำชูพุทธศาสนาแล้ว แต่มันก็ไม่สามารถเขาเรียกว่าไม่สามารถหักล้างกรรมที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้ ฆ่าแม่ฆ่าพ่อได้ ทำให้ท่านต้องไปตกในอะไรครับ ในนรกอเวจีเลยนะอเวจีมหานรกเลย แสดงว่าความสมดุลระหว่างความดีความชั่วหรือกรรมที่ทำ กรรมมันจะมีระดับของมันนะถ้าเป็นกรรมธรรมดาเช่นฆ่า ฆ่าคนฆ่า ทั่วไป อาจจะมีโทษเหมือนกันแต่มีโทษที่ดับแต่อันนี้เป็นการฆ่าพ่อ ฆ่าบิดา มันเป็นอนันตริยกรรมนะ ห้ามสวรรค์นะ ห้ามนิพพานอีกเออห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานแต่ไม่ได้ห้ามใน ห้ามเฉพาะในชาตินั้นนะแต่ชาติต่อไปอย่างที่ท่านท่านอาจารย์ท่านอธิบายก็คือเมื่อเมื่อท่านไปใช้กรรมในนรกเสร็จแล้วใช่ไหมจะไป
เป็น
จะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเลยนะเออก็แสดงว่ากรรมนะมัน
หมดได้
มันหมดได้ แต่ในชาติปัจจุบันชาติ
ไปตกนรกต่อ
อ่ามันมันจึงต้องชดใช้คือไม่ไม่สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ในชาตินั้นเลยถึงพระรัตนตรัย
ที่ว่าหมดกรรมนี่หมดด้วยด้วยอะไรครับที่ว่าหมดกรรม
อะไรนะครับ
ที่ว่าหมดกรรมนี่หมดด้วยด้วยอะไร
ใช้กรรมในนรก
หมดกรรม
ครับ
ก็คือเมื่อไปใช้กรรมเสร็จแล้วก็หมดกรรม
ไม่ใช่กรรม
ก็คือระยะเวลา
คือคือการทรมานในอเวจีมหานรก
ใช่ ใช่ใช่ระยะเวลาอย่างพ่อเทวทัตตอนนี้ ท่านบอกว่าพระเทวทัตนี่ไปใช้กรรมในนรกเป็นแสนหนึ่งแสนปีนะตอนนี้ยังอยู่ในนรกอยู่
แสนปีมนุษย์หรือแสนปีนรกคะ
แสนปีนรกเนี่ย
ไม่ต้องเกิด
เออแล้วพระเทวทัตนี่ท่านบอกท่านพรรณนาว่านรกที่พระเจ้าเทวทัตใช้กรรมนี่มันโหดร้ายมากคือเหล็กเนี่ยแทง ท่านชาวจันทาเนี่ยก็แทงขึ้นมาจากก้นแทงทะลุหัวแล้วก็จากข้างซ้ายคือตึงอย่างเงี้ย ขยับ ขยับไม่ได้ เป็นนรกก็เรียกว่าอายะอายะสลากะคือเหล็กแหลม แทงตึงท่านไว้อย่างนี้ตลอดเลย
อืม
แต่พระเทวทัตนี่เมื่อสิ้นเมื่อสิ้นการใช้กรรมในนรกแล้ว ก็จะมาเกิดเป็นพระเจ้าพระเจ้าเหมือนกันนะ ชื่อว่าอะไรนะ
อเสสะ
เอ่ออัตอัตถิสละใช่ไหมครับชื่อว่าอัตถิสละนี่เหมือนพระเหมือนพระเจ้าชาติตัวเลย
อาชิต อาชิตะ ปัจเจกพุทธเจ้า
แสดงว่าการ การรับและไล่การกรรมและให้ผลของกรรมเนี่ยมันมีหนึ่งมันมีลิมิตอยู่ มันไม่ได้ว่าเป็นตลอดกาลนานนะมันมีมันมีเวลาสิ้นสุดอยู่ แต่เพียงแต่ว่าระยะเวลามันช้าหรือมันนานมากแตกต่างกันไป ก็แสดงว่าพระเจ้าชาติศัตรูแม้ท่านจะไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานในชาตินี้แต่ท่านก็ใน เขาเรียกว่าในสัมปรายภพในชาติต่อไปท่านก็จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่เมื่อท่านใช้กรรมเสร็จแล้ว
หลักอธิ
อันนี้เราเราอาจจะวิเคราะห์ในเชิงของกรรมและการให้ผลของกรรมแบบข้ามภพข้ามชาติก็ได้
ติสะ
หรือกรรมแบบที่ให้ผลในทิฏฐเวทนียกรรม อปราประอุปชาเวทนียกรรมหรืออปราประเวทนียกรรมหรือบางกรรมบางอย่างที่เป็นอโหสิกรรม
อืม
เราอาจจะวิเคราะห์ในการกรรมและให้ผลของกรรมในเชิงปรัชญา
อย่างว่าต่อมาลูกลูกชายก็ฆ่า
ใช่ค่ะ
เออใช่ใช่
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดชั่วโคตรเลยใช่ไหมที่ว่าเป็นอะไรนะ
ฆ่าพร้อมกัน ลูกฆ่าพ่อ
วงวงวงแห่ง ฆ่าวงฆ่าพ่อ
องค์ข้าพ่ออ่า
พระเจ้าอภัยใช่ไหมพระเจ้าอภัยไล่กุมารก็ฆ่าพระเจ้าชาติตูลูกของพระเจ้าอภัยไล่กุมารก็ฆ่ากันมา ฆ่ากันมาฆ่ากันมาจนเจ็ดจนกระทั่งเป็นเหตุให้ยันย้ายเมืองเลยนะ นี่แหละเราก็สามารถวิเคราะห์ได้ เราวิเคราะห์ให้เห็นได้ว่า ความล่มสลายของบ้านเมืองเนี่ยเนาะ ความล่มสลายของบ้านเมืองเราอาจจะวิเคราะห์ในเชิงประวัติศาสตร์ก็ได้ คือการวิเคราะห์อะไรเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่าเชิงปรัชญา ประการที่สองก็คือเชิง เรื่องหลักธรรมหลักธรรมเลย หลักธรรมคำสอนเลยหลักธรรมคำสอนเรื่อง เรื่องการที่ไปคบคนพาลไปคบบัณฑิตตอนแรกพระเจ้าท่าตูไปคบคนพาลต่อมาก็ออกมาคบบัณฑิตแล้วก็ต่อมาก็ เป็นผู้สำคัญในการสร้างงานครั้งที่หนึ่งเรียกว่าคำสอนคือถ้าเราคบคน คนดีตั้งแต่ต้นจริงๆท่านมีความเป็นได้เปรียบเขาอยู่แล้วว่าเกิดในชาติตระกูลที่ดีนะ เกิดในชาติตระกูลที่ดีแต่ไปคบคนพาล ไปคบพระเทวทัตแล้วก็คิดอยากอยากอยากเป็นกษัตริย์เอง ทั้งที่โดยปกติท่านก็ต้องเป็นกษัตริย์อยู่แล้วเพราะเป็นโอรสคนเดียว แต่เพียงเพราะว่าความมักมากความอยาก แล้วก็ไปเชื่อคำแนะนำของคนพาลมันก็ทำให้การดำเนินชีวิตของท่านในช่วงต้นตั้งแต่เกิดมาจนถึงท่านช่วงเป็นวัยรุ่นนี่เรียกว่าเป็นช่วงชีวิตที่ท่านย่ำแย่เพราะไปเชื่อคนพาล อันนี้เราจะวิเคราะห์ในในหลักกรองคำสอนก็ได้ หรืออาจจะวิเคราะห์ในเชิงเรียกว่าเชิงประวัติศาสตร์ เชิงประวัติศาสตร์ก็ได้ว่า แสดงว่าบ้านเมืองเนี่ย มันมีเขาเรียกว่ามีพัฒนาการนะ มีพัฒนาการนะบ้านเมืองมีพัฒนาการ จากยุค ยุคหนึ่งถ้ามีผู้นำที่ดี อย่างยุคพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ยุคพระเจ้าพิมพิสารนี่เป็นยุคเขาเรียกว่า เห็นไหมตอนที่พระเจ้าไปแสดงธรรมโปรดประชาชนสิบเอ็ดนครศรัทธาเลื่อมใสพระศาสนาพุทธหมดเลยจนกระทั่งพระพุทธเจ้านี่ประดิษฐานพุทธศาสนาและพระพุทธเจ้านี่เอานครราชคฤห์นี่เป็น เป็นที่ประดิษฐานพุทธศาสนา อารามแห่งแรกก็เกิดขึ้นที่นี่ ครูทั้งหมดก็อยู่ที่นี่พระสารีบุตรพระโมคคัลลาก็อยู่นี่หมดเลยอยู่กรุงราชคฤห์หมดเลย แม้แต่ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีมาค้าขายก็เดินทางมาค้าขายที่เมืองราชคฤห์ แสดงว่าเมืองราชคฤห์นั้นเป็นศูนย์กลางนะเป็นศูนย์กลางแห่งความเจริญ ศูนย์กลางแห่งการค้าขายเศรษฐีทั้งหลายก็อยู่นี่หมดเลยแม้แต่นาง นครโสเภณีหญิงอะไรทั้งหลายก็อยู่นี่หมดเลย บ้านเมืองมีความเจริญรุ่งเรือง เพราะว่า มีผู้นำมีผู้นำที่ที่ประกอบด้วยธรรมและมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์อย่างพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยท่าน พระนางเวเทหีนี่มีพระนางเวเทหีเป็นเป็นน้องสาวของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะพระเจ้าพระพระเจ้าพิมพิสารนี่เป็นเพื่อนพระเจ้าปเสนทิโกศล การกลยุทธ์ในการปกครองบ้านเมืองที่ท่านไปสร้างความสัมพันธ์กับแคว้นวัดแคว้นสาวัตเมืองสาวัตถีไป ทำทำความ ยุคท่านเนี่ยไม่มีการลุกลามแคว้นวัชชีเลยนะยุคพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเป็นยุคที่เรียกว่าปกครองบ้านเมืองด้วยการค้าขาย
อนุญาต
การค้าขายได้ทำอะไรเนี่ย แต่เมื่อมาพัฒนามาเมื่อมาเปลี่ยนเปลี่ยนผู้นำ เปลี่ยนผู้นำจากลูกจากพ่อมาเป็นลูกนะ ลูกเป็นเป็นมิจฉาทิฏฐินะ
อยาก
ลูกก็ไปคบค้าสมาคมกับคนไม่ดีมันก็ทำให้บ้านเมืองนี้ประสบปัญหาได้ ตั้งแต่พระเจ้าอาชาติตัวต้นมาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงลงของแคว้นแคว้นเมืองแคว้นมคธนะ ศูนย์กลางพุทธศาสนาก็เลยไปรุ่งเรืองที่โน่นที่ที่แคว้นที่เมืองสาวัตถี ที่อืม ที่ประเสริฐที่พระเจ้าประเสริฐที่โกศลอุปถัมภ์ที่วัดพระเชตวันนะ อันนี้เราก็อาจจะวิเคราะห์ในเชิงประวัติศาสตร์ได้ว่าไอ้บ้านเมืองเนี่ยมันมันมีความเจริญและมีความเสื่อมมันเกี่ยวข้องกับผู้นำเกี่ยวข้องกับ ระบบการค้าขายการคมนาคมการอุปถัมภ์คนดีการทุกอย่างเกี่ยวข้อง และอีกหนึ่งถ้าเราจะวิเคราะห์นะอาจจะวิเคราะห์ในเชิงเขาเรียกว่าเชิงพัฒนาการของคัมภีร์ก็ได้นะ เชิงพัฒนาการของตัวคัมภีร์เลยนะ อย่างเรื่องพระเจ้าอาชาติตัวนี่มีปรากฏใน ในทีฆนิกายศีลขันธวรรค และก็ทีฆนิกายศีลขันธวรรคเนี่ยถือว่าเป็น เป็น ในคัมภีร์ที่เรียกว่าได้รับการยกย่องว่าเป็นคัมภีร์ต้นเดิมเลยก็คือในทีฆนิกาย พระไตรปิฎกเล่มที่เก้าที่สิบที่สิบเอ็ดสามเล่มนี้เป็นทีฆนิกาย นี่เป็นคัมภีร์ที่เกิดขึ้นเรียกว่ายุคสมัยพุทธกาลเลย เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ต่างๆนี้เราก็จะวิเคราะห์ได้ว่า แสดงว่าเหตุการณ์ที่ปรากฏในในเรื่องนี้ในสีในเหตุการณ์สี่ครั้งนั้นเป็นเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลจริง และก็มีการจารหรือมีการบันทึกไว้ในตอนสังคายนาครั้งที่หนึ่งนี่แสดงว่าพระเจ้าอชาตศัตรูนี่ แสดงว่าพระอานนท์ท่านก็ต้องรู้เหตุการณ์พวกนี้ด้วย อ่าเพราะมันมีการเรียกว่าสามัญญผลสูตรนี่เริ่มต้นที่เอวเมสุตังเหมือนกันก็แสดงว่าพระอานนท์ท่านก็จำเหตุการณ์นี้ได้จำสูตรนี้ได้ เพราะเป็นคนร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้าพระอานนท์ก็ตามพระเจ้าชาติศัตรูก็ตาม แสดงว่าคัมภีร์พวกนี้เนี่ยมันมีความเขาเรียกว่ามีหนึ่งถ้ามีมีร่องรอยมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วมีการรับรู้รับทราบกับเหตุการณ์พวกนี้อย่างดีแล้วก็มีการจำมีการ จำไว้ในพระสูตร อันนี้ก็เรียกพัฒนาการของคัมภีร์ อีกอย่างหนึ่งเมื่อวิเคราะห์พัฒนาการของคัมภีร์เนี่ยการวิเคราะห์อีกเชิงให้เรียกว่าวิเคราะห์เชิงโครงสร้างนะ เชิงโครงสร้างและสาระสำคัญก็สำคัญเราสามารถวิเคราะห์ได้แบบนี้ก็เชิงโครงสร้างและสาระสำคัญคือเราดูพระสูตรนี้เลยดูสามัญญผลสูตรนี้เลยว่ามี ปกติแล้วการวิเคราะห์พระสูตรนี่มันก็จะมี pattern อยู่ก็คือหนึ่ง มันมีส่วนเขาเรียกว่าส่วนอุเทศหรือส่วนบทนำส่วนอุเทศบทนำแล้วก็ส่วนนิเทศก็คือส่วนขยายและก็ส่วนปฏินิเทศก็คือส่วนสรุป structure หรือโครงสร้างของพระสูตรมันก็จะมีอย่างนี้มีบทนำมีส่วนขยายอธิบายและก็ส่วนสรุป มันจะมีสามส่วน บทนำก็จะเกี่ยวข้องว่าที่มาของพระสูตรนี่แหละพระพุทธเจ้าตรัสพระสูตรนี้กับใครที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรปรารภอะไรบ้างและส่วนนิเทศก็คือส่วนเนื้อหา หรือเราอาจจะถ้าถ้าวิธีการเขียนบทความยุคใหม่ก็จะบอกว่ามีตัว introduction มีตัว body แล้วก็มี conclusion เหมือนกันเลยเหมือนการเขียนบทความแล้วก็มี reference ก็คืออ้างอิงอันนี้ก็เหมือนกันเราก็สามารถ วิเคราะห์แบบเชิงโครงสร้างและสาระสำคัญได้ว่าพระสูตรนี้มีโครงสร้างสาระสำคัญประกอบด้วยอย่างนี้ในส่วนบทนำปรารภเหตุการณ์เหตุนี้เกิดขึ้นที่ไหนพระสูตรนี้เกิดขึ้นที่พระเจ้าตรัสปรารภใครบ้างมีตัวละครอะไรมีกี่ตัวมีตัวก็ว่าไป แล้วก็นิเทศก็คือในส่วนเนื้อหาส่วน body สำคัญว่าเนื้อหาในพระสูตรนี้มีอะไรบ้าง พระเจ้าชาติตูไปถามพระพุทธเจ้าเรื่องอะไร เรื่องสามัญญผลสำคัญมากเลยเรื่องสามัญญผลสูตรนะ เรื่องผลของความเป็นอะไรครับ
การบวช
เออ
สมณะ
โอเคตอนนี้สามสามนาทีแล้วเนาะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวสัปดาห์สัปดาห์หน้า
ส่วน
สัปดาห์หน้าน่าจะ อีกองค์หนึ่งเข้าเนาะอาจจะไม่ใช่ของอาจารย์เนาะเหลือใครที่ยังไม่ได้นำเสนอเข้าวันนี้พอเดี๋ยวท่านเอาไว้คราวหน้านะคราวหน้าต่อไปต่อไปก็ได้
อืม